สวัสดีครับ วันนี้ตามใจพีมพามาซื้อชาคุณลุงนะครับผม อืม ชาโบราณชาโบราณ ก็ร้านของคุณลุงก็จะเป็นรถอ่าพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์เคลื่อนที่เนาะ อืม อืม อันนี้ผมสั่งเป็นชามะนาวเนาะแก้ง่วงได้ อืมใครที่ผ่านมานะครับผมกาบาลาเนาะมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะก็แวะมาได้นะครับผม ของคุณลุงก็อยู่ที่ป้อมตำรวจเนาะ แวะมาได้
มะนาวสด
อืม สุดยอดเลยครับ ฝีมือการทำของคุณลุงสุดยอดมาก ขั้นเทพสุด
ๆโอเค ไม่หวานมากนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
แสดงว่าคุณลุงรู้
ระดับสองครับ
ใช่ใช่ใช่ โอเค ก็ใคร แวะมาปากปลานะครับผมก็มาอุดหนุนคุณลุงได้นะครับผมราคาไม่แพงนะ โอเค ไปแล้วนะครับ